สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่แล้วก็ถึงวันที่มันออกสักทีนะฮะกับ Marvel Snap นะครับ ก็ที่คุณพ่อพิมพ์ในคอมมูนแต่แรกแล้วว่า มันออกปุ๊บคุณพ่อมันจะเป็นเกมหนึ่งที่คุณพ่อจะเล่นลงช่องนะครับ ซึ่ง ตาม schedule ที่คิดเอาไว้ว่า มันน่าจะลงสล็อตวันเสาร์ไม่ก็วันอาทิตย์ละกัน คุณพ่อจะเสียบๆไว้ ซึ่งอาทิตย์นี้ไม่แน่ใจว่าจะอัดทันหรือเปล่าเพราะว่า ของค่อนข้างเยอะนะของที่ออกค่อนข้างเยอะของหลักๆของเราก็คือ Vanguard ออกเยอะๆมากๆก็เลย ไม่แน่ใจว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะทำทันหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้คุณพ่อก็จะมาแนะนำให้ระหว่างต้นเกมละกันนะเพราะว่าจริงๆก่อนที่จะเล่นเนี่ย คุณพ่อแอบไปเล่น closed beta มาสักเกือบเดือนแล้ว ก็รู้ระบบรู้อะไรพวกนี้มันค่อนข้างจะเยอะและ ก็สำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มเล่นนะฮะ ตอนนี้ก็โหลดได้แล้วทั้ง Play Store แล้วก็ Apple Store นะครับ iOS กับ Android มีให้เล่นหมด แล้วก็ใน Steam ก็มีนะ เป็น แอปเล่นในคอมเลย Early Access นะครับ ไม่ต้องลง emu นะฮะ มา สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่น เข้ามาปุ๊บรอมัน assemble สักแป๊บหนึ่งมันก็จะโหลด ของนิดๆหน่อยๆนะครับ มันจะเป็นการ์ดเกมที่เล่นง่ายมากๆ เพราะว่ามันเล่นกันแค่ 6 turn จบ อันนี้มันจะเป็นโหมดฝึกสอนสำหรับคนที่เพิ่งเล่นครั้งแรกนะครับ มันก็จะเป็นสอนนั่นแหละ อ่ะสอนด่านแรกไม่มีอะไรมาก มันจะแค่สอนเฉยๆว่าวิธีลงการ์ดวิธีเล่นอะไรยังไงนะครับ ซึ่ง object ของการเล่นของ deck ของเกมก็คือ เราจะยึด location เนี่ยให้ครบนะครับ แล้วก็ลากไปเนี่ย ลากสไปเดอร์แมนลงไป อันนี้มันจะเป็นแบบไม่มี skill นะ มันจะเป็นแบบวานิลาให้ดูแล้วกัน มันก็จะเล่นแบบวานิลา ใครที่ power มากกว่ามันก็ชนะ ซึ่งมันจะเล่นกัน6 turn พอจบ turn 6ปุ๊บ รวมกัน3 location ใครชนะ2 location ใน3 location จะชนะเกมนะครับ ถ้าเสมอสมมติชนะ1แพ้1แล้วก็ชนะ1ไม่ใช่ ชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้1มันจะเอาคะแนนรวมมาอีกทีหนึ่งว่าใครคะแนนรวมมากกว่าจะชนะนั่นเองนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็เอา Rogue ลงไป อันนี้ location ของคุณพ่อก็จะมี5ของข้างบนมันก็จะเป็นแค่2คุณพ่อจะชนะเนี่ย2ใน3 location ก็ชนะใช่ไหม location กลางเราชนะไปแล้ว คราวนี้ขึ้น turn 3ขึ้น turn 3ให้ Star-Lord มา Star-Lord มี ability บอกว่า เมื่อเปิดตัว ถ้าคู่แข่งลง ช่องเดียวกันกับ Star-Lord เนี่ย Star-Lord จะบวกพลัง3หน่วย อ่ะสมมติเราเอามาลงซ้ายแล้วกันไม่ต้องคิดอะไรเยอะอ่ะคู่แข่งลงซ้ายด้วย มันก็จะกด skill นะครับ เห็นคู่แข่งลงในช่องเดียวกัน มันจะมี skill 2แบบ skill เปิดตัวกับ skill going on เอ้ย ongoing เออ มันจะเป็นลิงก์กับคำพูดของ comic นะ ไอ ongoing มันก็คือ comic ที่ยัง run อยู่ ยังมี issue ต่อมาอยู่นะฮะ นี่แล้วก็ดู โนวาโรมาบอกว่า location เนี่ยมันจะแต่ location เนี่ยมันจะมี ability ด้วย อันนี้คือได้จั่วหนึ่ง อ่ะเราได้จั่วเป็นเมดูซ่านะฮะ แล้วก็การ์ดทั้งเมดูซ่าทั้งฮอกอายมี ability คู่แล้วก็สามารถจิ้มมาดูได้ฮอกอายบอกว่าเมื่อเปิดตัว ถ้ามีการ์ดลงมาใน location เดียวกับฮอกอายใน turn ต่อไปฮอกอายจะบวกพลัง2เมดูซ่าบอกว่าเมื่อเปิดตัวถ้ามันอยู่ช่องกลาง มันจะบวกพลัง2ใช้ง่าย มันจะเป็น ตัวเขาเรียกว่า ตัว starter เหมือนกับไทอัลเหมือนกับ starter ของ deck นะครับ อ่ะแล้วก็เมดูซ่าลงกลางแล้วก็ อันนี้ฮอกอายอาจจะลงข้างนี้ก็ได้ ไม่ได้คิดอะไรเยอะเพราะว่ายังไงก็ มันเป็นอันนี้มันเป็นโหมดฝึกสอนนะฮะ The Thing จะเป็นตัววานิลานะ ไม่มี skill ตีแรงเฉย อ่ะขึ้น turn 5เล่นกัน6 turn นะอ่ะ ไอออนแมนมาไอออนแมนมันบอกว่าไอออนแมนพลังเยอะมันจะเป็น ongoing ongoing มันบอกว่า skill ongoing คือเกิด skill ที่เกิดตลอดเวลาที่การ์ดอยู่ใน location นะฮะ ก็มันบอกว่าเมื่อมันจะรวมพลัง double แล้วเมื่อกี้เราลงฮอกอายไปแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นวากันดามันบอกว่า locate ของวากันดาบอกว่ามันจะเพิ่มพลังการ์ด2 power ทุกใบในมือ การ์ดทุกใบในมือจะเพิ่ม2 power ของทั้งสองผู้เล่น จากไอออนแมนพลัง0มันก็จะกลายเป็นพลัง2นะฮะ แล้วก็มาลงฝั่งนี้เพราะว่ามันจะได้ buff กับ ฮอกอายฮอกอายก็จะเพิ่มพลัง2หน่วย แล้วก็ไอออนแมนมาก็จะบวกพลังทั้ง locate หนึ่งเท่า Abomination เป็นวานิลาเหมือนกันนะ เขาใช้วานิลามาค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าต้นๆแล้วก็ฮักก็เป็นวานิลานะครับ ไม่มีพลังไอ้ไม่มี skill แต่ว่ามีพลังเยอะที่สุด แค่นี้ก็จบแล้ว อ่ะ คุณพ่อชนะ2 location ฝั่งตรงข้ามชนะ location เดียว เราจะเป็นฝ่ายชนะเห็นไหมชนะ2 locate ฝั่งตรงข้ามชนะ1 locate ก็แค่นี้ แล้วก็วิธีจะได้การ์ดเพิ่มทำยังไงนะฮะ วิธีได้การ์ดเพิ่มก็คือทำอย่างนี้ แล้วเมื่อเราเล่นจบเกมมันจะมี เราจะได้พวก เงินกับ เขาเรียกว่า หินอัพการ์ดอะแล้วมันจะอัพการ์ดแล้วก็มาอัพเมื่อเงินเราครบกับหินครบแล้วก็มาอัพได้ อัพไปเรื่อยๆตอนแรกก็จะเป็น frame break แล้วก็มาเป็น 3D นะฮะ มันก็จะเพิ่มคุณภาพของการ์ดนะก็จะเป็น3มิติ แล้วก็เพิ่มได้อีก มันก็จะเป็นanimated animated เสร็จแล้วก็เป็น shining logo แล้วก็ frame animated แล้วก็ hologram เยอะ อ่ะ อันนี้เล่นจบมันให้ Punisher มานะครับ ให้มาใส่ deck เลยเป็นการ์ดฟรี แล้วเขาก็ save ให้ แมตช์ที่2ก็ยังเป็นหมวดฝึกสอนอยู่เหมือนเดิม ถ้าจะเป็น Nick Fury ยังไงก็เป็นหมวดฝึกสอนนะฮะ ก็เป็นเจอกับ Agatha Harkness อ่ะ คราวนี้จะมาจริงจังกว่าเมื่อกี้ อันนี้คือวิธีการเล่นจริง ๆ ของเกมจะเป็นแบบนี้ ทุกหนึ่ง turn เหมือนกับ Hearthstone นะครับ มันจะให้ mana มาเพิ่มทีละหนึ่งทุก turn สมมติคุณใช้อันแรกไปจนหมดแล้ว อ่ะเราสามารถ call ได้แค่หนึ่ง mana Quicksilver มี skill บอกว่ามันจะขึ้นมือแรกเสมอ แต่ว่าพลังน้อย ไอ้ Misty Knight เนี่ยไม่มี skill เป็นวานิลานะฮะ เพราะฉะนั้นก็ใส่ไอ้นี่ไปก่อน Xander Xander บอกว่าการ์ดที่อยู่ใน locate เนี้ยจะเพิ่มพลังหนึ่งหน่วย เป็น locate ที่ดีนะฮะ เนี่ยเห็นไหมขึ้น turn ไปปุ๊บ Energy เราจะกลับมาเพิ่มเต็มเหมือนเดิม แล้วก็จะเพิ่มอีกหนึ่งหน่วย ทุกครั้งมากสุดก็จะมี 6G นอกจากว่ามันจะได้จากพวก locate มาให้เพิ่มอีก อ่ะ เพิ่ม The Wow มา The Wow บอกว่าใน turn 6 ไม่สามารถลงช่องกลางได้ ไม่สามารถลงช่อง locate นี้ได้ แล้วก็เอาเมดูซ่าลงไปก่อน เพราะเมดูซ่ามันเกิด skill ช่องกลางอยู่แล้ว ก็ลงไปเลยเป็น4ช็อกเกอร์เป็นวานิลาเหมือนกันนะฮะ อ่ะ แล้วคราวนี้ อ่ะไอ The Hub มันบอกว่า random การ์ดขึ้นมือผู้เล่น ง่ายๆ อันนี้เรามี mana 3แล้ว เราก็สามารถ call mana 3ได้ แล้วก็ call เป็น Punisher Punisher บอกว่า ongoing มันจะบวกพลังหนึ่งในตามการ์ดของฝั่งตรงข้ามใน location เดียวกันกับมัน ฝั่งตรงข้ามมี location อ่ะสามใบแล้ว ไอ้นี่เป็น ongoing ถ้าเขาลงมาอีกใบหนึ่งก็จะบวกอีกหนึ่ง ตอนนี้บวก5บวกเป็นพลัง5ก็ยังเยอะอยู่ดี อีกตัวนึงพอคิดว่าดีก็จะเป็น Mr. Fantastic แนะนำว่าให้ลงช่องกลาง แล้วก็ Energy เหลือหนึ่งฝั่งตรงข้ามข้างนี้มีพลังเยอะ เพราะเอามาไว้นี่ก็ได้พลังจะได้บวกอีกหนึ่งเป็นหกแล้วก็ Mr. Fantastic บอกว่ามันจะเพิ่มพลังให้ซ้ายขวา คนละหนึ่ง ดีเห็นไหมหมัดละหนึ่งการ์ดสวยนะ แล้วก็มีแอนิเมชันทุกใบนะครับ เล่นแล้วค่อนข้างจะถูกใจมากๆ อ่ะฝั่งตรงข้ามนะครับเขาลงอย่างเงี้ยฝั่งตรงข้าม location ของฝั่งตรงข้ามมีสี่ใบเต็มแล้ว เราสามารถคำนวณได้แล้ว ค่าลงข้างเนี้ยมากกว่าห้าเราจะชนะ location ของ The Hub ทันที เพราะว่านอกจากว่าเขาจะไปมีตัว buff พลังจากที่อื่นมา เพราะฉะนั้นเราก็ Abomination ลงขวายังไงก็ชนะ locate นี้แน่ๆหนึ่ง locate เห็นไหมเราก็จะมีพลัง 17ฝั่งตรงข้ามมี 12 ที่ไม่สามารถเพิ่มขึ้นได้ นอกจากเขาจะมี skill แบบลูกเล่นในอนาคตอีก ช่องกลางตอนนี้ปิดแล้ว turn นี้เราไม่สามารถลงช่องกลางได้แล้ว เราก็ลงได้แค่ซ้ายกับขวาเนี่ย ช่องกลางลงไม่ได้เห็นไหมอ่ะข้างซ้ายไอ้ข้างขวาเนี่ยมันไม่ต้องลงก็ได้เพราะว่าเราชนะอยู่แล้วเราก็ลงเอาฮักลงข้างซ้ายได้เลย ปูม ตูม 12 21 ฝ่ายตรงข้ามยังไงก็ไม่มีทางชนะเรา แค่นี้เราก็ชนะ3 locate ง่ายๆ อันนี้มันเล่นกับคอมนะ มันก็เลยค่อนข้างจะง่ายนะ ก็ ต้นเกมมาก็ลองฝึกเล่นไปเฉยๆ เขาก็แค่สอนเฉยๆอ่ะ เขาก็อันนี้ก็สอนเฉยๆว่าอัปเกรดการ์ดอีก ซึ่งรู้สึกว่าอัปเกรดอันนี้จะไม่มีผลกับเล่นจริง แค่อัปเกรดให้ดูเฉยๆนะ Frame break ก็ตัวก็ทะลุกรอบ เป็น uncom อัปเกรดแล้วก็จะ unlock new card มาอีกนะฮะ ก็มันก็ให้การ์ดมาแหละ ได้ Sentinel Sentinel บอกว่าเมื่อเปิดตัว เอา Sentinel อีกหนึ่งใบจากนอก deck ขึ้นมือ ใส่เข้ามา อ่ะ หมดแล้ว หมดฝึกสอนแล้วก็หมดแล้ว ก็ทำให้มาดูคอลเลกชันตอนนี้การ์ดที่อยู่ในคอลเลกชันเนี้ยก็จะเป็นการ์ดแบบเล่นง่ายๆ เป็น deck กึ่งกึ่งวานิลากึ่งกึ่งเพิ่มพลังนะฮะ อันนี้มันบอกว่าให้เอา Shocker ออก เพราะว่า Shocker เป็นวานิลา แล้วให้ใส่ Sentinel แทน อ่ะ แล้วก็ให้ไปลองเล่นนะครับ ให้ตั้งชื่อ อันนี้คือคุณพ่อแม่ใจว่าอันเนี้ยน่าจะเล่นกับคนจริงแล้ว คุณพ่อ อ่ะ ไม่รู้ว่าอันนี้เจอกับคนหรือเจอกับ bot นะ ต้องดูถ้าชื่อแบบภาษาไทยภาษาจีนอย่างเงี้ยเจอกับคนแน่นอน ถ้าแบบชื่อภาษาอังกฤษนี้น่าจะ bot เนี่ย บางทีเขาก็งงว่ามันเป็นคนหรือเป็น bot นะที่เล่นๆเนี่ย อ่ะ ลงมาหมด deck มันให้ Quicksilver เป็นใบแรกก็ตามนั้น location แรกเป็นเนโคชามันบอกว่าการ์ดที่อยู่ใน location จากพลัง-2 ฉะนั้นเราก็ไปลงที่อื่นแทน แล้วก็กด end turn ไอลูกแก้วข้างบนเนี่ย ที่เป็นเลขหนึ่งข้างบนเนี่ยคือ snap เป็นการ buff ฝั่งตรงข้าม เป็นการ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า buff อะ buff เหมือนกับเกทับฝั่งตรงข้ามว่าเฮ้ยมือเราน่าจะดีกว่านะอ่ะ อย่างเงี้ยมันจะเป็นกลยุทธ์ว่าฝั่งตรงข้ามลง Hawkeye มาตรงกลาง Hawkeye มันมี skill บอกว่ามันต้องมีฝั่งตรงข้ามใน turn ต่อไป ฝั่งตรงข้ามต้องเอาการ์ดมา call ใน ช่องเดียวกับ Hawkeye เพราะฉะนั้นเราเอา Star-Lord มาเสียบไว้ได้เลย แล้วก็ end turn แล้วก็ snap ไปทีหนึ่งอ๋อ snap ไม่ได้ยังไม่ถึง เห็นไหมมีการ์ดใหม่ลงมา แค่ต้องแค่ตอนที่ Hawkeye ไอ Star-Lord ลงนะ มันถึงจะบวกพลัง ถ้าหลังจากนั้นแล้วก็ไม่บวกแล้วนะฮะ Witch Will อะคุณพ่อไม่ค่อยชอบตรงที่มันบอกว่า turn 4จบ turn 4ปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็นที่อื่นนะ เปลี่ยน locate เป็นที่อื่นคุณพ่อก็เลย เอาไซคอปมาลงขว้างข้างดีกว่า สังเกตนะมี skill นะนี่ปียิด Optic Blast นะฮะ ทุกตัวมีแบบเอฟเฟกต์หมดเลยนะ สวยดี อ๋อไอบ็อกมันบอกว่า การ์ดบวก1อ่ะเป็น Danger Room นะครับคราวนี้คุณพ่อบอกว่าเลยว่าเราจะเล่นยากแหละเพราะว่า Danger Room มันมีโอกาส 25% ที่จะถูกทำลายในการ์ดที่เล่นใน turn นี้ อ่ะก็ลงไปเผื่อโดน เพราะว่าอันนี้เป็น ID รองนะไม่ได้เล่น ID นี้เป็นหลักนะครับ Rocket ถ้ามีการ์ดใหม่มาอย่างนี้ มันจะเป็นขึ้นว่าคุณไม่เคยเห็นการ์ดนี้มาก่อนมันก็จะบอกว่าการ์ดนี้ทำอะไรได้บ้าง Rocket ก็ skill เหมือน Star-Lord นะครับ แต่ว่าเป็นการ์ด เขาเรียกว่าการ์ด mana หนึ่ง นี่โดนยิง 25% โดนยิงนะโดนยิงไปซะ Turn 5แล้วคุณพ่อว่า turn นี้เราเกมนี้เราเล่นยาก เราเอาไอรอนแมนแบบพลังขวาเลย แล้วเดี๋ยวซ้ายคุณพ่อจะปิดด้วยฮัก ข้างขวาเราค่อนข้างจะชนะแน่ๆอยู่แล้วไม่ก็เสมอถ้าเขาเอาฮักลงขวานะ แล้วก็เอาฮักลงซ้ายแทน ก็จะยืนอยู่ที่10เพราะว่าลบพลัง2น่าจะชนะอยู่ เพราะว่าช่องกลางเราปล่อยทิ้งมาอยู่แล้วไง เพราะอย่างเงี้ยถ้าช่องกลางเรารู้ว่าเราแพ้แน่ๆอยู่แล้วอะเราไม่ต้องไปลงก็ได้เราให้ปล่อยฝั่งตรงข้ามชนะ1 locate ไปเลยเพราะว่า เราชนะไปก็ไม่มีเราจะไปดื้อดึงเอาช่องกลางก็ไม่มีประโยชน์แล้วอะ อ่ะ ชนะแล้วนะอันนี้ก็จะได้ของมา up การ์ดนะครับ เนี่ยอันนี้เขาให้มา 1,000 ใช้25เพื่อ up 1การ์ดนะครับมันก็จะเป็น Flame Break เคล็ดลับนิดหน่อยนะครับที่คุณพ่อไปอ่านมานะเขาบอกว่า ถ้าเราอยากได้การ์ดไปไหนให้มันเลเวลสูงๆอ่ะให้มันเป็นระดับสูงๆง่ายอ่ะเราพยายามให้มันเป็นการ์ดขาวไว้อย่าเพิ่งไปอัพมันให้ไปอัพการ์ดใบอื่นก่อนแล้วไอ้การ์ดขาวเนี่ย มันจะได้ชิ้นส่วน อัปเกรดมาเยอะกว่าการ์ดสีนะ ก็ไม่ได้ลองเหมือนกันนะเพราะคุณพ่ออัพรัวๆเลย อ่ะแล้วก็เมื่ออัพการ์ดหนึ่งครั้งมันจะมี ของให้ ก็เหมือนกับการ ตอนเนี้ยต้นแต่ต้นเกมไปเลยคุณพ่อเล่นมาประมาณเกือบเดือนพ่อยังไม่ได้จับกาชา จะเป็นการ์ดฟรีมาอยู่อย่างเดียวเลยการ์ดที่มันล็อกไว้ให้แล้ว เนี่ยพวกนี้คือการ์ดล็อกมาให้แล้ว แล้วก็ขึ้นมาปุ๊บพวกนี้เขาจะเรียกว่า pool หนึ่งหรือ pool ศูนย์ แล้วก็มาเนี่ย พวกนี้นะเขาเรียกว่า starter หรือ pool หนึ่งหรือ pool ศูนย์นี่แหละแล้วก็อันเนี้ยตั้งแต่ mystery ที่มันเป็น mystery สลับกับ boost ทีละอันอย่างเงี้ยจะเรียกว่า pool หนึ่ง จะเป็นการ์ดที่เก่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งจะสามารถจัด deck แยกสายได้ระดับหนึ่ง แล้วก็ขึ้นมาอีกอัพระดับการ์ดไปเรื่อยๆเกมนี้มันดีตรงที่ไม่ต้องเปิดกาชาให้คุณแค่เล่นเล่นตาม object เล่นตาม quest ที่มันให้มาทุกวัน แล้วก็ เก็บของอัพการ์ดไปเรื่อยอัพการ์ดไปเรื่อยมันก็จะได้การ์ดใหม่มาเรื่อยๆอยู่แล้ว อัพไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง แบบหนึ่งนะอ่ะจนถึงเป็นอย่างนี้ จนถึงเป็น mystery card แล้วก็สลับกับเครดิตกับ boost อันนี้เขาจะเรียกว่า pool 2มันจะเป็นการ์ดที่เก่งขึ้นไปอีก การ์ดที่มีลูกเล่นขึ้นไปอีกกว่า pool 1กับ pool 0แล้วก็ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลย เก็บ pool 1 pool 2ไปแล้ว ถึงตรงนี้ที่เป็น collection case มันจะกลายเป็น pool 3มันจะเป็นการ์ดที่เก่งเก่งมากๆ คือ บางใบอาจจะเก่งมากๆ บางใบอาจจะเป็นการ์ดเฉพาะ deck เฉพาะทาง ก็อยู่ในนี้นะครับ ก็อัปเกรดก็คือวิธีได้การ์ดใหม่ก็คือเล่นเล่นไปเรื่อยๆ ก็จะได้เอง แล้วก็มี account นะ ก็ login เพื่อที่จะ การ์ดไม่หายนะครับ แล้วก็ season pass อันนี้ไม่มีเติมแล้วก็ทุกอย่างฟรีหมดไม่ต้องแปลกใจ มันจะเป็น season pass สำหรับ คนเล่นใหม่ ทุกคนจะต้องผ่าน season pass นี้ก่อน เพื่อที่จะเข้าสู่ season pass ของจริงนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อจะเปิด account ที่คุณพ่อเล่นให้ดูนะ อันนี้ก็ทุกคนก็เล่นเล่นไปเรื่อยๆแหละมันก็ได้บทเองก็จะเป็น Ant-Man Ant-Man ก็ดีสำหรับ deck เริ่มต้น เป็น Colossus อันนี้เฉยๆคุณพ่อไม่ค่อยชอบ Ironheart อ่ะตัวใช้ Gamora ก็โอเค แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ Blue Marvel นะฮะ เป็น deck เริ่มต้นเล่นกับ deck เริ่มต้นที่ดีนะพวกเนี้ย เนี่ยเล่นกับพวกนี้ได้ดีนะ Blue Marvel แล้วก็ เล่นกับไอ้พวกนี้ได้ดี เนี่ย มีของมารับด้วยนะใน inbox ถ้าคนเล่น Android จะได้ฮัก ถ้าคนเล่น iOS จะได้ Iron Man เป็นเขาเรียกว่า Variant นะฮะ เป็นการ์ด Variant ซึ่งถ้าคุณเปย์ คุณก็สามารถหา Variant เพิ่มได้จากในนี้ใน shop นะครับ ก็จะมี Variant หลาย ๆ แบบสวย ๆ มีทั้งแบบ chibi น่ารักสำหรับคนที่ชอบแบบ chibi นะ มีแบบ Pixel Art มีแบบ Baby อันนี้เป็นมาจากอีเวนต์ Abomination ใน Future Impact นะครับ มีเป็นอันนี้เป็น Baby ของ Star Lord อันนี้ก็เป็น Variant ของ Cyclops ก็จะเป็นช่วง อะไรนะ ช่วง Messiah ป่ะ ช่วง ไอ นั่นแหละ ช่วง อะไรวะ ช่วงก่อนที่จะเป็น Phoenix Cyclops ช่วงก่อน AVX อะช่วงแถวแถว Civil War แถวอะไรพวกนั้นอะ แล้วก็ อันนี้สำหรับคนที่เล่นแล้ว ไอ้พวก อย่างเงี้ย พวกของอัพการ์ดไม่ถึง แต่ว่าอยากอัพการ์ด คุณก็สามารถเอาเครดิตเนี่ยมาอัพได้เลย มันก็จะทุกวันมันจะเปลี่ยนไป3ใบ3ใบนะฮะ แล้วก็มีเครดิต แล้วก็มีเพชร ซึ่งเพชรมันบอกว่า น่าจะต้องผ่าน season pass ก่อนถึงจะซื้อได้ แล้วก็ข้างบนเนี่ย จริง ๆ มันมีแพ็คเริ่มต้นด้วย ก็ต้องผ่าน season pass ก่อนมั้ง ถึงจะได้นะครับ มา แล้วเดี๋ยวสลับ ID แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวคุณพ่อจะเอา ID คุณพ่อมาเล่นให้ดูนะ อ่ะโอเค อันนี้กลับมาแล้วเป็น account ที่คุณพ่อเล่นหลักนะครับ ก็แน่นอนนะว่ายึดหัวหาดชื่อเดิมมาอยู่เหมือนเดิมนะ ชื่อ TXA เหมือนเดิมนะฮะ ก็ เห็นว่าเล่นไปถึงระดับ 500 กว่าแล้วก็คุณพ่อเพิ่งจะขึ้น pool 3ที่เราไปฟังเมื่อกี้ไปไม่เมื่อวานนี้เองก็เนี่ยได้อันนี้เป็นมันได้เป็นเครดิตนะ แล้วก็เนี่ยได้เป็นพวกการ์ดประหลาดประหลาดและเฮลคาวได้เป็นมิสเทริโออย่างเงี้ยแบบ เมื่อคุณเล่นการ์ดนี้ มันจะสร้างภาพหลอน ภาพลวงตาใน location อื่น <laughs> แบบ เอาไว้กวนประสาทเขาอะเป็น deck กวนประสาทอะแล้วก็ลืมบอกไปว่ามันสามารถเปลี่ยนภาษาไทยได้นะฮะ ลืมเปลี่ยน location ลืมเปลี่ยน ซึ่งคุณพ่อไม่ได้เล่นภาษาไทยนะ เพราะว่าคุณพ่อคิดว่าภาษาไทยอะมัน art ไม่มันฟอนต์ไม่สวย คุณพ่อเลยเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ เหมือนเดิมนะครับ ก็ภาษาไทยก็โอเคนะครับ จริง ๆ มันแปล skill ทั้งหมดให้เลย ซึ่งการ์ดใน location คุณพ่อเนี่ยก็จะเยอะมาก เอ้ยซึ่งการ์ดของคุณพ่อก็เยอะมาก deck ตอนนี้ทำไว้8 deck แล้วด้วย เนี่ย เพราะว่า pool 1 pool 2คุณพ่อครบหมดแล้วไง แล้วก็ deck ตอนนี้ก็จัดไว้อยู่8 deck ก็จะมีหลักๆ ก็จะเป็น buff power อันนี้จัดเป็นทีม Guardian นะ แล้วก็มี Devil Dinosaur ก็จะเป็นเน้น deck ที่แบบเน้นหาการ์ดขึ้นมือ เพราะว่าที่มือเยอะ Devil Dinosaur มันจะพลังเยอะ พลังมันจะบวก2ต่อมือหนึ่งใบ ซึ่งโดน nerf มา ตอนแรกมันบวก3 <laughs> โดน nerf ตั้งแต่closed beta อันนี้จะเป็น kill card พวกนี้ของมันยังไม่ครบหรอก มันจะมีบางใบที่ดีกว่านี้ เพิ่มขึ้นมาอีกแต่ว่า ยังไม่ได้ ก็อันนี้ก็จะเป็นเน้นเอา Carnage Carnage บอกว่าเมื่อลงสนาม เมื่อเปิดตัว มันจะทำลายการ์ดทั้งหมดที่อยู่ใน locate เดียวกับมัน ตัวมันจะบวกพลัง2ต่อการ์ดทำลายหนึ่งใบ อ้าว อย่างนี้มันก็ไม่แย่ มันจะแย่สิ มันไม่แย่มาก เพราะว่า ใน locate มันจะเป็นอะไร มันจะมี The Hood The Hood บอกว่าเมื่อลงสนาม มันจะสร้าง demon หนึ่งใบขึ้นมือ demon จะพลัง9แล้วก็ mana 0นะ เอ้ยพลัง6 mana 0นะฮะ มีโนวาโนวาบอกว่าเมื่อมันถูกทำลาย มันจะแจกทุกตัวในของเรา บวก1มีบักกี้ บักกี้บอกเมื่อมันตาย มันจะกลายเป็น Winter Soldier ที่พลัง6แล้วก็เกิดใน locate เดิม บูเบอรีนบอกว่าเมื่อมันตายมันจะไปเกิดใน locate อื่น เซเบอร์ทูธบอกว่าเมื่อมันตายมันจะกลายเป็น mana 0ขึ้นมือ เห็นไหมไม่แย่ <laughs> จริงๆมันจะมีแบบพวกพลัง4พลัง5 mana 4 mana 5ที่ดีกว่านี้ แล้วก็ Deadlock นะ Deadlock มันบอกว่าก็เหมือนกับไอ้นั่นแหละ ลงมาบึ้มบึ้มบึ้มทั้ง locate ก็เป็น deck แบบตลกตลกนะแล้วก็ deck ongoing ไม่มีอะไร deck Chaos นี้ก็จัดมาเพื่อปั่นอย่างเดียวนะฮะ ปั่นประสาทคนเล่นด้วยนะ ไม่ได้เน้นเก่งเน้นปั่นนะก็ ไอแมนบวก cost เขา1ยอนดูทำลายการ์ด1อีโมนี่มอบอกว่าเมื่อมันลงมันจะเป็น mana 1แต่ว่าพลัง7คือเยอะมาก เยอะที่สุดใน mana 1เลยมั้ง แต่ว่าเมื่อลงมาแล้ว locate นี้เราจะลงไม่ได้อีก ไอ้สกอร์เปียนเพิ่ม cost เอ้ยลดพลัง มิสเตอริโอกันที่บอกไปนะคอสมอส ongoing ของมันคือห้าม การทั้งหมดที่มันเป็น skill เมื่อเปิดตัวจะไม่ทำงาน ถ้ามันอยู่ใน locate เดียวกันกับคอสมอสและของเราและของเขาด้วย ไลโน่ลงมาบึ้ม locate นะฮะ บึ้มสถานที่แซนแมนเป็นตัวที่ปั่นอีกตัวหนึ่งลงมามันจะทำให้ locate นั้นน่ะ เอ้ยทำให้ทั้ง turn เนี้ยทั้งเกมเนี้ยเลยอะลงการ์ดได้คนละหนึ่งใบ คือกวนกวนน่ะกวน Enchanted เมื่อเปิดตัวมันจะลบ ongoing ของทั้ง locate นะฮะ Hobgoblin เนี่ยกวนสุด mana 5พลัง-8แต่ว่าเมื่อเปิดตัวมันจะไปอยู่สนามฝั่งตรงข้าม <laughs> Leech บอกว่าเมื่อมันลงมาเมื่อเปิดตัวมันจะลบ ability ของการ์ดบนมือคู่แข่งทั้งหมด แล้วก็อเมริกาชาเวสนะติดไว้เพราะว่ามันไม่อยากให้ขึ้นมือเยอะ มันบอกว่ามันจะไม่มีทางจั่วเจอใบนี้นอกจาก turn 6ดี เห็นไหมก็อย่างนี้แหละ deck มันก็เล่นประมาณนี้นะ แล้วก็อย่างที่บอกนะ คิดว่าเล่น season pass ฟรีจนจบแล้ว มันจะมี welcome bundle มาให้นะ ก็จะเป็นเงิน 110 บาท แต่ว่าได้variant ของกัปตันอเมริกา ได้อวตารแล้วก็ได้เพชร เอ้ย ได้ทองนะ เนี่ยอันนี้ก็มันทุกวันมันจะสลับ variant ไปเรื่อยๆ variant ในเนี้ย มันจะมีแค่การ์ดที่เรามีนะ หมายความว่ามันจะไม่มีทางสมมติคุณอย่างที่คุณพ่อเห็นนะไม่มีคุณไม่คุณพ่อไม่มีสไปเดอร์แมนใช่ไหมสไปเดอร์แมนเป็นการ์ดดีมากๆนะ แต่ว่าไม่มี เพราะฉะนั้น variant จะไม่มีสไปเดอร์แมนคุณต้องไปหาซื้อซึ่งdevelop มันบอกว่า อนาคตเขาจะอัพเขาเรียกว่าช้อปปิ้งสามารถเอาเงินจริงซื้อการ์ดที่อยากได้ได้เลย ซึ่งมันมาในอนาคต แล้วก็พวกอัปเกรด อันนี้ได้ฟรีทุกวันนะ อย่าลืมมากดนะครับ จะได้เครดิตฟรี 50 เครดิตทุกวันนะ แล้วก็เพชร แล้วก็ season pass ของปัจจุบันที่เป็น season pass จริง ๆ ตอนนี้ มันชื่อ season pass ว่า Symbiote Invasion นะครับ ก็การ์ดที่ดีที่สุดของมันก็คือMiles Morales Spider-Man นะครับ เป็น deck move เป็น deck move นะ deck move ก็เป็นหนึ่ง deck ที่ค่อนข้างจะ meta เก่งมากๆ เพราะว่ามันเดายากฝั่งตรงข้ามมันจับทางไม่ค่อยได้นะครับ ก็เมื่อการ์ดนี้ move ใน turn สุดท้ายดิการ์ดมันจะ cost ลดลงหนึ่งเมื่อเรามีการ move อะใน turn และ ไม่ใช่เสียบวกว่าเมื่อเรามีการ move แบบการ์ดใบนี้มันจะลด cost ลงหนึ่ง นั่นแหละเก่งทำให้มันเป็นตัวที่เอามาเล่นง่ายๆ cost เหลือหนึ่งด้วยซ้ำมันไม่ใช่ cost เหลือหนึ่งน่าจะ cost เหลือหนึ่งด้วยแหละ แล้วก็ มันก็จะมีที่เคลมไปแล้วก็คือพวกรางวัลฟรีนะแล้วก็พวกนี้มี Mystery Variant ให้ไปสุ่มเล่นไม่รู้ได้อะไรนะ แล้วก็มีอวตารแล้วก็มี Carnage ที่เป็น Variant ของ Carnage แล้วก็มี Variant ของ Spider Woman ด้วยมั้ง สวยมากเลยนะ Spider เนี่ย เป็น Symbiote เป็นช่วงตอนที่ Spider Woman เป็น Symbiote นะ แล้วก็มีหลังการ์ด Spider-Man เนี่ยแล้วก็ไปเล่นไปเรื่อยๆจนสุดท้ายก็จะได้เป็น variant ของ Spider-Man Miles Morales นะครับ คุณพ่อลืมพูดเรื่องจัด deck ไปคุณพ่อคิดว่าจะไปพูดตอนนู้นแต่ว่า deck มันก็จะมีแค่เนี้ย6ใบเอ้ย12ใบ ไม่ซ้ำหน้า มันทำให้มัน deck มันค่อนข้างจะจัดง่ายนะแล้วก็จะได้หลายแบบมากๆก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะซึ่งตอนนี้สามารถเติม เงินได้แล้วเพราะว่าตอนที่เป็น closed beta ประเทศไทยเติมเงินไม่ได้ไงต้องไปมุดซึ่งคุณพ่อไม่อยากจะมุดมันเป็นบัตรเครดิตไงแล้วมันมุดไปแล้วมันอันตรายนะก็เลยไม่มุดดีกว่ารอเกมเปิดค่อยเติมทีเดียวแล้วกัน ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวันแรกที่จริงๆต้องเป็นจริงๆมันต้องเป็นเมื่อวานใช่ไหมมันมากลางคืนไงคุณพ่อเลย ไม่ได้อัดตอนเช้าอัดตอนกลางวันของวันนี้เธอวันนี้แทนนะวันพุธแทนเลยก็ ไปลองเล่นดูได้นะครับมาแล้วนะใน iOS และ Android นะครับแล้วก็ Steam ด้วย ไปลองจัดเล่นได้ตามปกตินะครับ จะพยายามอัพคลิปของวันเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะอาจจะพยายามจัด deck ง่ายๆ deck แบบที่เป็น tier pool ศูนย์ที่มันไม่ต้องใช้ของเลยให้ดูละกันง่ายๆนะแบบหรืออาจจะใช้ของน้อยๆเป็น deck ก็ deck buff power แหละ ลองให้น้องๆไปลองเล่นกันเริ่มเล่นกันนะครับมา วันนี้ก็ประมาณนี้ละกันขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมไว้ติดตามชม Marvel Snap ในช่องคุณพ่อได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์น่าจะประมาณเนี้ยสักวันหนึ่งตอนนี้ยังไม่ลงตัวนะว่าจะวันไหนน่าจะวันเสาร์แหละ เนอะโอเคละกันวันนี้ก็ขอบคุณมากนะฮะ สวัสดีครับ